ก่อน เออวันนี้จะ บอกยาวิเศษให้ ยา แก้โรคประสาทนอนไม่หลับ นะเครียด ไมเกรน กินข้าวไม่อร่อย ก็คือการ พักจิต นะ จะบอกว่าทำสมาธิอย่าบอกว่าภาวนาถ้าภาวนาทำสมาธิไม่อยากจะทำกัน นะ เป็นยาระงับอันนี้สำหรับ ผู้ที่ ไม่ได้สละไม่ได้ออกมาจริงนะ หมายถึงฆราวาสญาติโยมหรือว่าแม้แต่พระสงฆ์เจ้าเถอะผู้ไม่ปฏิบัติจริงๆอะนะ เออ เห็นครูบาอาจารย์เอ้ยขอโทษขอโทษเห็นเขาบ่นว่าไม่นอนไม่หลับว่างั้นโอ้ย จะไปนอนหลับได้ไงไปเล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ จะไปยากอะไรคนที่เขาป่วย เป็นโรคจิต นะ ขนาดจิตแพทย์จะเอายาอะไรให้กิน แต่ครูสมาธิทีเนี้ย หมอที่เป็นหมอสมาธิแค่นั้นแหละสอนให้ทำสมาธิฝึกให้ทำสมาธิ ตั้งแต่นอนไม่หลับ นอน ทำสมาธิสองวันสามวันแค่นั้นแหละ ห้านาทีก็หลับหลับยาวด้วยว่างั้นหลับลึกด้วยโน่นตีห้าก็ตื่นว่างั้นอ้าวดีไหมล่ะพวกเรา นะที่พูดอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรหรอกจริงๆมันทั้งหมดนะ ยาสมาธินี่คือยาพุทธเจ้าเนี่ยทั้งหมดเลยนั่นนะแก้ทั้งหมดเลย แก้ได้หมดเลยว่างั้นเถอะ กิเลสตัณหาราคะอะไรต่างๆแก้ได้หมดนั่นแหละแต่เอาเฉพาะ ผู้ที่มีมีเวลาที่จะทำแค่เนี้ย ถ้าทำสมาธินะพวกเราโอ้ยขี้เกียจขี้คลานจะหลับเร็วขนาดไหน นะไปบ่นว่านอนไม่หลับนะ แก้โรคทะเลาะกันด้วยเออแก้โรคทะเลาะกันแก้โรคหลง นะโรคหลง นะ โรคชั่ว แก้ได้หมด ที่จริงคำว่าชั่วตัวนี้นี่ ไม่อยากจะพูดเฉยๆนะพวกเรานะ ภาษาพระท่านท่านว่าชั่วจริงนะ กายทุจริตท่านบอกว่าประพฤติชั่วด้วยกายท่านเรียกว่ากายทุจริตเห็นไหม เออจริงๆอาตมาจะพูดแล้วล่ะจะจะพยายามพูดแล้วเพราะว่า จะให้คนรู้สึกบ้างจริงๆพุทธเจ้าท่านตรัสงานจริงๆตำรับตำราก็บอกอย่างนั้นจริงๆคือผิดศีลห้าข้อนี่ก็เรียกว่าชั่วเลยนะพวกเรานะ เออกายทุจริตเขาเรียกว่าประพฤติชั่วว่างั้นด้วยกายทุจริตคือลัก ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารก็เรียกว่ากายทุจริตคือประพฤติชั่วด้วยกายวจีทุจริตคือประพฤติชั่วด้วยวาจาเห็นไหม โกหกมดเท็จส่อเสียดนินทาว่าร้ายสำละเพ้อเจ้อนี่ก็เรียกว่าประพฤติชั่วแล้วนะพวกเรานะ การเสพของมึนเมาต่างๆ เนี่ยอาตมาไปอ่านเจอ เออสำนักงานพุทธเขาส่งหนังสือมาให้ ก็เป็นมติของมหาเถรสมาคมว่างั้น ก็บอกว่า ห้ามพระ ดื่มหรือว่าเสพของที่มัน เป็นเมลัยว่างั้นโอ้ยเรื่องเหล่านี้จะไม่ต้องมาสอนกันเนาะทำไมต้องมาบอกกัน จริงๆไม่จำเป็นต้องบอกแล้วนะพวกเรานะมันก็เป็นวินัยของเราอยู่แล้วนะนะ ขนาดนั้นเลยนะเดี๋ยวนี้นะนะบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องพระธรรมวินัยแท้ๆก็ยังประชุมกัน นะมีมติว่าควรที่จะให้เณรเป็นไวยาวัจกรไหมว่างั้น เณรเขาก็มีศีลข้อสิบเขาก็ห้ามอยู่แล้วว่าห้ามเณร ชาตรูปาราชตปฏิฆานาเวรมณีเว้นจากการ เออ รับเงินจับเงินจับทองเขาก็บอกกันแล้วสามเณรน่ะนะ ยังจะมาประชุมกันเฉยอยู่เนี่ยมามาย่อหย่อนผ่อนปรนให้กับกิเลสคนนะดูดิพวกเรา นะอันนี้ก็เหมือนกันมาอ่าน นิดเดียวฉะนั้นเลยไม่ไม่อยากอ่านอีกเลย เออ พระห้ามดื่ม ของที่มันเป็นเมลัยว่างั้น เออ ที่มันเมาน่ะนะดื่มน้ำเมาเพราะมันมีนี่เดี๋ยวนี้ มันมีเครื่องดื่มชนิดหนึ่งกินแล้วเมา เอออาตมาไปดมกลิ่นเขาไปดมลองดูโอ้โหมันกลิ่นยาดองจริงๆเลยนะพวกเรานะ กลิ่นยาดอง ที่กินเขาให้กินนิดเดียวว่างั้นไอ้ที่โยมเขาบอกกันนะเขาไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นนี่พระเล่นกินเยอะว่างั้น แค่กินเองก็รู้อยู่แล้วขนาดเนี้ยนะข้าวหมากนะพวกเราข้าวหมากเลยนะ ยังกินไม่ได้แล้วก็เป็นเป็นไม่ไรก็ไปเป็นของหมักก็บอกแล้วไง ทำไมไอ้พวกเราแอบกินทำไมไม่บอกอาจารย์ก็กลัวอาจารย์ห้ามไงก็รู้อยู่แล้วว่ามันผิดอย่างนี้นะ นะ นี่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้น นะทีนี้ไอ้สิ่งที่บอกว่าเพื่อชั่ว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 ที่ว่านี่นะอันนี้เป็นพุทธเจ้าตรัสนะ แต่ประพฤติชั่วได้กายกายทุจริตประพฤติชั่วด้วยวจีวจีทุจริตประพฤติชั่วได้ใจเรียกมโนทุจริตเห็นไหม ถ้าเราสำนึกว่าเออแต่มันอันนี้มันเป็นความชั่วนะว่างั้น อันนี้มันเป็นความชั่วเราสู้ไม่ได้ ถ้าสู้ความชั่วสู้ความ ไม่ดีไม่ได้เนี่ยให้ทำสมาธิ เออ ทำสมาธิมันจะมีพลังก็บอกแล้วไง มันจะมีพลังจะช่วยได้หมดเลยว่างั้นเธออย่างน้อยก็ต้อง ให้กิเลส มันอ่อนแรงลงไปบ้างมันอ่อนกำลังลงไปบ้าง เออให้ทำพาทำก็ไม่ทำครูบาอาจารย์ก็สอนก็บอกมา ทุกยุคทุกสมัย จะบอกว่านอนไม่หลับว่างั้นเว้ย ฟังแล้วมันขำ เพียงแค่บอกนิดเดียวว่าเออทำสมาธินั้นไม่ไม่เอาเลยไม่ดูเลยไม่สนเลยไม่อ่านเลย ทำสมาธินะแค่นั้นนะจะหลับง่ายแค่นั้นแหละไม่เอาเลยมัน นึกถึงหลวงปู่เลยพูดเลยนะหลวงปู่ต้องพูดจากพระเจ้านั่นแหละ ผู้ใดเกลียดธรรม นะไม่ชอบธรรมะเนี่ยพูดธรรมะน้อยนั่งเขาตกไม่อยากคุยกันหรอกแต่พูดทั้งโลกแย่งกันพูดไม่รู้ใครขึ้นใครลงนะ ผู้ใดเกลียดธรรมชังธรรมหลวงปู่ว่าอย่างนี้นะ คือปราชัยแปลว่าผู้พ่าย โอ้มันชัดเจนแจ่มแจ้งนะพวกเรานะ อ่าอันนี้นี่บอกบอกยาวิเศษให้อ่าคือการทำสมาธิ แล้วบอกว่าไม่มีเวลาหนูเวลาว่างเยอะมาก เออถ้าบอกไม่มีเวลามีเวลาดูโทรศัพท์มีเวลาเล่นโทรศัพท์นั่นแหละเวลาว่างที่จะมาทำสมาธิเวลานั่นก็มาทุกข์มาร้อนมีปัญหากัน เพราะอะไรเพราะว่าไม่มีพลังไง พลังเดินโดนดูดไปหมดแล้ว นะการหลับการนอนเว้ยหลับแป๊บเดียวกันนะนั่งยังหลับได้เลยนี่ใช่ไหม นะ ยารักษาโรคเครียดรักษาโรคประสาทรักษาโรคทะเลาะเบาะแว้งกันรักษาโรคไมเกรนโรคกระเพาะ นะ นอนไม่หลับเนี่ยคือรักษาคือยาสมาธินะ ไม่ต้องไปซื้อไปขายไม่หาซื้อหาขายหรอกไม่ต้องไปไม่เป็นไม่เป็นน้ำเออไม่ใช่ยาชนิดเม็ดไม่ยาชนิดน้ำไม่ยาไม่ใช่ยาชนิดผง นะ เป็นยา ลมว่าเงินเถอะแค่แค่กำหนดลมหายใจแค่นั้นน่ะนะ เออเลยกำหนดอะไรก็แล้วแต่กำหนดพุทโธแต่ว่าต้องดูลมนะ ถ้าเราไม่กำหนดตรงอื่นแล้วความสงบของเรา มันจะสงบไปอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าสงบสงบที่ลมหายใจเข้าออกอะมันไม่ใช่จะอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว มันจะมีผู้รู้ขึ้นมา เรียกสติสัมปชัญญะนะมันจะมีผู้รู้ขึ้นมาตรงนั้น ธรรมะเราจะเกิดจะเกิดตรงนั้นแหละถ้าไปกำหนดจุดใดจุดหนึ่งมันเลยเป็นฌานทีเนี้ยลองดูนะไม่เชื่อนะ ในตัวเราเนี่ยนะ นะกำหนดลมหายใจนั่นนะมันถึงจะไม่ยึดว่างั้นเถอะ สงบมันก็ยังมีผู้รู้ แต่ถ้าเราไปกำหนดอย่างอื่นมันสงบจริงแต่มันไปจับ นะไปจับอยู่ในจุดนั้นน่ะนะ ก็สงบก็รู้สึกว่าดีดีนะรู้สึกดีจริงๆแต่ว่ามันจะไม่พัฒนาไปอีกลองดูนะ เออกำหนดที่ลมหายใจนั่นแหละ นะจึงจะ บริกรรมอะไรก็แล้วแต่ ที่เราทำที่เราชอบอะนะ เออที่เราชอบนะให้บริกรรมคำนั้นเลยแหละ นี่อันนี้บอกยายาระงับ ความเครียดระงับความ ฟุ้งซ่านหรือว่าโรคเป็นโรคระงับโรคประสาทนะ ระงับความนอนการนอนไม่หลับคือทำสมาธิทำได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งมีความสุขมาก นะ